สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะสลักใบไม้ลายฉลุจากหัวไชเท้ากันนะคะ
Been exhausted.
อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเลือกหัวไชเท้าที่โสดผิวเรียบไม่มีรอยช้ำหรือรอยแมลงกินล้างให้สะอาด ต่อไปนะคะ
And there's one thing that I need from you.
เรา ก็จะหั่นส่วนหัวและส่วนท้ายของหัวไช เท้าออกค่ะ
Can you come through?
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการฝานเปลือกของหัวไชเท้านั่นเองค่ะ
Ooh, yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through?
ต่อ ไปนะคะเราก็จะหั่นหัวไช
I might lose my mind.
เท้าให้เป็นแผ่น
Waking when the sun's down,
บางๆ มีความหนาเท่าๆกัน ค่ะ
riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me. I'm doing decently,
เมื่อเราได้ หัวไชเท้าที่เป็นแผ่นแล้ว
just glad that I can breathe.
เราจะนำหัวไชเท้าที่เป็น
Yeah. I'm trying to realize
แผ่นมาวางไว้บนจานค่ะใช้มีดทั้งสองข้างให้เป็นลักษณะเดียวกันจะได้
it's alright to not be fine
รูปใบไม้นั่นเองค่ะ
on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee.
และขั้นตอน ต่อไปนะคะ เราจะทำการกรีดร่องกลาง ใบค่ะ
These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you.
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเซาะลาย ใบโดยลากเส้นโค้งเข้าหากันจนเห็นเป็นช่วงระหว่างกลางใบและขอบใบ
Can you come through? Ooh, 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 yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ain't got much to do.
ต่อไปนะ คะ เราจะซ้อลายใบทั้ง สองข้างกะระยะช่วงลายใบ
Too old for my hometown.
ให้เท่ากัน
Went to bed at noon.
ก็จะได้ใบฉลุ จากหัวไช
Couldn't put my phone down.
เท้าเป็นที่เรียบร้อย
Scrolling patiently. It's all the same to me. Just faces on a screen. Yeah.
เคล็ดลับเพิ่มเติมนะคะ ถ้าหัวไชเท้าแห้งระหว่างทำควรใช้ผ้าชุบน้ำห่อไว้
It's alright to not be fine
และใช้มีดที่คมเพื่อลดแรงกดและป้องกันการหักหรือฉีก ขาดนั่นเองค่ะ
on your own.
ข้อผิดพลาดนะคะก็คือขอบใบไม้ขรุขระเส้นใบไม่คมทำให้ชิ้นงานดูไม่ประณีตนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูวิธีการ แกะดอกกุหลาบจากมะเขือเทศค่ะ
These last weeks have been exhausting.
โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะปอกเปลือกมะเขือเทศโดยเริ่มจากขั้วโดยให้เส้น กว้างเสมอกัน
And there's one thing that I need from you.
ห้ามขาด
Can you come through?
เมื่อปอก จนถึงก้นลูก
And there's one thing that I need from you.
เริ่มม้วนโดยเริ่มจากฝั่งขั้วที่เราปอก
Can you come through?
ม้วนไปเรื่อยๆจนสิ้นสุดเปลือกที่ปอกจะได้เป็นดอกกุหลาบออกมาที่สวยงาม
Ooh, yeah. And there's one thing that I On you. Can you come through?
เทคนิคนะคะ ต้องประคองเปลือกไม่ให้หลุดจากก้นตลอดเวลาที่ม้วน เมื่อทำเสร็จให้รีบเก็บใส่ภาชนะที่ไม่โดนอากาศแช่เย็นทันทีเพื่อป้องกันการเหี่ยวค่ะ สำหรับข้อผิดพลาดนะคะ ก็คือการม้วนเปลือกผิดด้านนะคะ ม้วนจากด้านผิดทำให้ขอบกลีบดอกหันเข้าไปด้านใน แทนที่จะเป็นด้านนอกนั่นเองค่ะ สำหรับเมนูที่เรานำมาตกแต่งจานอาหารนะคะ ก็คือเมนูกลั่นไก่นั่นเองค่ะ แนวทางการนำชิ้นงานมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงนะ ก็คือการจัดตกแต่งผักผลไม้ให้สวยงามน่ารับประทาน จัดแต่งให้สะดวกแก่การรับประทาน เพื่อให้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการคิดค้นรูปทรง และลวดลายที่แปลกใหม่ในการจัดจานอาหารทำให้ผู้แกะสลักเกิดความภาคภูมิใจในผลงาน และได้รับการยกย่องสร้างงานและรายได้ สวัสดีค่ะ